Hello everyone, today we are going to talk about Valentine's Day on Sono at the Day of Love. Every year on February, early 4th, people are around the world celebrate so this special day. But have you ever one day where เอวเวลเเลนทายเดคัมฟอร์มเลทเทคอเดเจนี th Asia, ่แบ็กอินทูกิดเธอแบ็กอินเอเชียโรเวลเเลนทายเดออิตบีเลททูแฮฟลูดคอนเน็กเทคดูเซนเวลเเลนทายอะพีสในเดอะเทนเซนส์ฟูลี่ฮีเพลอะซิกนิก ฟีแคนโลบายซีแคลลี่อาลปิงคัพเพเกตแมรี่ครูลิงอัทไทยเวนเอมเพลเลอร์คอร์ดิอัสเดอะเซอร์เคิลแบนด์มจิกเซลดีเอมเพลเลอร์บีลีฟแชทซิงเกิลเบนเมธเบตเทอร์โซนเจอบัสเซน วาเลนไทน์บีเลฟอินเดอะพาวเวอร์ออฟเลฟแอนด์ซีเค็ดเล่อฟิชเชอร์เท็ดเดอะลิงอันฟอร์ชูเนตリーเวนเอ็มเพลอ์คอร์ดีอัสติคัฟเวอร์ดิสเซนวลเลนทา์วอสอะเล็เท็ดแอน เซนต์ให้ถึงเด็ด b ี for his execution Hero e f final letter to a w o m e n He dearly cared for shining it with the first from your well e n t k i n t h i s heart feel t a s o n is เซตทูแฮปอินสปายเดอร์ทาร์ดิชินออฟเซนดิงวาเลนไทน์ครับทุกทีโอเวอร์เดอะเซนตุรีวาเลนไทน์เดย์แฮตวีวออดอินทูอะโกลเบลเซอร์เบสอินออฟเลิฟอินออฟอิดฟอร์มโรแมนติกเลิฟ friendship and family love people express the feeling to low sell chocolate and heart feel card with sweet So, and have the story of valentine day who would have thought had us from Asian room would become the love-filled celibacy we know today so what about you do you have any special fan for our entire day this year thank you teacher good night